สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ คาริกเดบิวต์ดี โดแอนโชคนละประตูพาผีเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยเมื่อคืนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือรักษาการอย่างไมเคิลคาริกนั้นมีคิวยกพลไปเยือนเรือดำน้ำสีเหลืองบียาริลของอูไนเอมิรี่ รูปเกมนั้นทั้งสองทีมสู้กันด้วยความอดทนแต่เป็นทีมเยือนที่ได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ 78 จากจังหวะที่เฟสนั้นปั๊มบอลบอลกระดอนมาเข้าทางคริสเตียโนโรนัลโดกระดกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูของบียาริลเข้าไปอย่างงดงามทีมเยือนขึ้นนำ1-0 เท่านั้นยังไม่พอในนาทีที่ 90 ทีมเยือนก็มาได้ประตูขึ้นนำเป็น2-0 จากจังหวะที่จาดอนซานโชซัดเต็มข้อด้วยขวาทำให้ลูกบอลเสียบสามเหลี่ยมตาข่ายทำให้ทีมเยือนบุกมาชนะ2-0 แถมประตูนี้ยังเป็นประตูแรกของจาดอนซานโชในสีเสื้อทัพปีศาจแดงทำให้พี่โดวิ่งเข้ามาก่อนและบอกว่าค่าตัวแพงๆของเองนั้นเริ่มฉายแววแล้วนะจาดอนซานโช ส่วนประเด็นเด่นหลังเกมที่น่าสนใจมีดังนี้ โรนัลโด 5 นัด 6 ประตูหรูกว่านี้ในแชมเปี้ยนลีกมีอีกไหม โดยในเกมนี้แม้รูปเกมของแมนยูไนเต็ดจะไม่ดีนักแต่ด้วยความแน่นอนและการจบสกอร์อย่างคมของคริสเตียโนโรนัลโดนั้นทำให้ปีศาจแดงคลายความกดดันได้ในนาทีที่ 78 แถมเขาทำให้แนวรับคู่แข่งนั้นสุดแซดเพราะเขาสามารถยิงประตูได้ 5 นัดในรายการนี้รอบแบ่งกลุ่มติดต่อกันแล้วและเป็นประตูที่ 10 ในฤดูกาลนี้ ส่วนเหล่าแฟนผีก็อยากจะบอกพี่ CR7 คนดีว่าการ comeback กลับมาครั้งนี้ทำให้เหล่าแฟนผีไม่รักไม่ได้แล้ว ซานโชยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจประเดิมประตูแรกให้ทัพปีศาจแดงได้แล้วนะ หลังจากเริ่มสตาร์ตตัวจริงอย่างต่อเนื่องทำให้อดีตปีกของเสือเหลืองนั้นเริ่มติดเครื่องได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการต่อบอลหรือลากเลื้อยอย่างแพรวๆแถมนัดนี้เด็กผียังต้องร้องว้าวเพราะว่าจาดอนซานโชนั้นสามารถประเดิมประตูแรกให้ทัพปีศาจแดงอย่างเป็นทางการได้แล้วนะ DKR super save ต่อเนื่องพาผีเก็บ clean sheet เป็นนัดที่ 3 ในฤดูกาลนี้แล้ว ผู้เล่นแมนยูไนเต็ดนัดนี้ที่สุดโดดเด่นหนึ่งคนคงหนีไม่พ้นดาบิด DKR ซึ่งเซฟเป็นพลวันจนนักเตะบียาริลร้องว่านาเดเองจะเก่งไปถึงไหน ซึ่งฟอร์มการเล่นสุดไฉไลแบบนี้จึงทำให้ทัพปีศาจแดงสามารถเก็บ clean sheet เป็นนัดที่ 3 ของฤดูกาลได้แล้ว ส่วนแฟนผีแดงนั้นก็ไม่หวังอะไรขอให้นาเดนั้นรักษาฟอร์มดีๆอย่างนี้ต่อไปและมี clean sheet ครั้งที่ 4 ที่ 5 ตามมาเร็วๆนะ คาริกเดบิวต์ดีพาผีลิ่วเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในถ้วยบิ๊กเอียร์ นัดนี้กุนซือขัดตาทัพอย่างไมเคิลคาริกนั้นต้องบอกเลยว่าสุดกดดันเป็นอย่างมาก เริ่มตั้งแต่การจัดทัพเขาก็ทำให้แฟนผีแดงต้องร้องว้าวเพราะเขากล้า drop บรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นตัวสำรองและส่งดอนนี่ฟันเดอร์เบกเป็นตัวจริงตั้งแต่เริ่มเกม แถมการเล่นกับเบียริวในคืนนี้ก็สุดแสนที่จะตึงเครียด แต่สุดท้ายน้าประหลัดก็ผ่านเรื่องซีเรียสมาได้และพาผีแดงเข้าป้ายด้วยการบุกมายัดเยียดความปราชัยให้เจ้าบ้านที่2-0 และตอนนี้พวกเราเด็กผีก็ไม่รู้ว่ากุนซือตัวจริงอย่างเป็นทางการจะมาเมื่อไหร่ แต่ก็ขอให้น้าประหลัดทำทีมดีๆอย่างนี้ต่อไปให้เด็กผีได้ชื่นใจนะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า